เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ภาคเช้าวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 วันจันทร์ บนเดินอยู่โน่นนะหนึ่งสมนึกสมศรีสุขนะ หนึ่งอยู่เหมยอยู่วารุณีหทัยสงฆ์และก็ลูกชายพีเจ้าพีลูกชายก็อยู่นะ พ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งน้อมน้อมก็พร้อมที่จะมาก่อและเช่นเดียวกันแม่ชีรัตตินเข้ามาแล้ว ด้านบนโน้นก็จะเห็น วินัย แล้วก็โอเตรียมจะก่อแล้วนะหรือแบบ แล้วก็หน่อยภรรยาของชอบ ก็เตรียมปั่นปูนคู่กับแม่ชีรัตตินนะ ส่วนด้านนี้นะ ช่างชอบกับช่างคมกำลังดิ่งเสาให้ ที่จริงช่างชอบกับช่างคมกำลังเข้าแบบอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าไปดึงตัวมาก่อน ขอตัวมาดิ่งเสาให้ก่อนต้นนี้ ตอนนี้เป็นต้นที่7นะ วันนี้อย่างไรเสียก็จะได้ก่อต้นนี้ตามไปนะพี่แจนก็เข้ามาดูหน้างาน มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เชิดใจทนก็ยังอยู่มั้งนะเชิดใจทนก็น่าจะยังอยู่ แล้วก็จะต้องทำงานกันต่อไปก็มีทีมที่ทำงานกันอยู่ที่นี่หลายคน ในแต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามยังอยู่ ผาหนูเข้ามาช่วยงานที่นี่นะ อันนี้งานก่อ ก็แน่ๆเลยที่จะก่อวันนี้ก็คือ เม่นนะ เม่นแล้วก็วินัย กำลังรื้อแบบด้านบนอยู่นะ สมนึกสมศรีสุขวารุณีหทัยสงฆ์แล้วก็ลูกชายเจ้าพีนะ อีกต้นหนึ่งก็เป็นพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งน้อมน้อม ก็ประมาณนี้ในบริเวณนี้นะที่เป็นหน้างานบริเวณนี้ ที่เราจะทำงาน ส่วนโน้นช่างแดงก็จะต้องทำ หน้าเทวดาของช่างแดงต่อไปให้สำเร็จ และว่างวดเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้จะได้ติดตั้งแล้วเช่นเดียวกัน อันนี้เป็น สิ่งที่เราทำงานกันในวันนี้ เรียกว่าเตรียมการเตรียมงานกันแล้วในวันนี้ พระอาจารย์ก็มาดูหน้างาน เดี๋ยวรอทางทีมพรณรงค์น่าจะเข้ามา ทีมพรณรงค์น่าจะเข้ามาในวันนี้กับร่วมกับทางครูบาโตแล้วก็วิเชียรเฮาบ้านอ้วน ก็บอกว่า จะเข้ามา ฉะนั้น งานวันนี้ก็จะเป็นงานที่ สูง คือยิ่งก่อสูงก็ยิ่งยากนะ เพราะว่าต้องส่งอิฐขึ้นไปบนโน้นส่งปูนขึ้นไปบนโน้น เพราะระยะความสูงมันสูงนะ ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยิ่งยากไปเท่านั้น ยากที่ส่งอิฐด้วยส่งปูนด้วยแบกก้อนอิฐขึ้นไปก่อด้วย และทีมตัดก็ต้องมีเมื่อวานนี้มีทีมตัดคำพูนทาคำ วันนี้ทีมตัด ก็น่าจะเป็นวินัยนะลงมาตัดให้วันนี้ แล้วก็ดูว่าเราจะมีใครมาประจำการในแต่ละจุด ซึ่งต้องมีคนส่งนะ คงต้องอาศัยสามเณรภูเบศสามเณรประดุก แล้วกระมังวันนี้ครูบาเจือ ครูบาเจือครูบาป๊อป ที่จะมาดูหน้างานในวันนี้แล้วกระมังนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะต้องตาม แล้วก็แม่ชีก็บางส่วนก็ไปดูหน้างานของตนของตน ในพระเจดีย์บ้างวิมานทิพย์บ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนที่พอทำงานได้ก็พอมีอยู่บ้างเช่นเดียวกัน ที่จะตามขึ้นมาถวายแรงถวายงาน พระประสิทธิ์ก็ขึ้นไปแล้วปีนขึ้นไปแล้วด้านบนแล้ว ที่จะไปทำงานด้านบนแล้วนะ ก็เป็นครัวกันเลยนะเป็นครัวเรือน ที่มาถวายแรงส่วนแต่งเสาก็เป็นแม่ชี นรินทาก็น่าจะแต่งเสาต่อไปอีกนะ แสงดาวกองสันเทียก็ไปช่วยพี่แหยนก่อนแล้วก็ ให้มานี่นะ เชิดใจทนก็พยายามเดินขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เราจะทำงานในวันนี้ มีสองส่วน มีสองส่วนสามส่วนสี่ส่วน ส่วนบนคือ เรือนยอดเวรุวันเรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน หรือเรือนยอดเวรุวันนะเรือนไม้ไผ่ ส่วนที่สองก็คือก่อเสาตรงนี้ ส่วนที่สามก็คือเข้าแบบด้านข้างฝั่งโน้น ซึ่งเป็นหน้าที่ของช่างชอบและก็ช่างคม ส่วนที่สี่ก็คือแม่ชีนรินทาแต่งเสาหน้าบัน ส่วนที่ห้าก็คือบริเวณของช่างแดง ซึ่งก็จะมีการผูกลวดมัดเหล็ก สุกตาข่ายเนี่ยก็จะมีตานีไปอยู่ฝั่งนี้กับช่างแดง ส่วนบนโน้นนะก็จะเป็นส่วนที่ตัดเหล็ก อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งก็มีการตัดเหล็กมาต้อยสมานน่าจะมาตัดเหล็ก แล้วก็ทำต้นไม้ต้นไผ่อะไรกันต่อไปด้านบน อันนี้ก็เป็น 5-6 ส่วนเหมือนกันในงานวันนี้ ก็มีหน้างานหลายส่วน ที่จะต้องทำงานในวันนี้นะ ก็ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงก็อาจจะมีมาเพิ่มมาเติมกันบ้าง ตามควรโรงทานก็เป็นแม่สานิตศักดา เช่นเคยนะโรงทานแม่สานิตยัง ดูแลโรงทานอยู่ตรงนั้นเช่นเคย เอาละนี่เป็นหน้างานที่เราทำงานกันไป ในวันนี้ที่เราจะทำงานทำการแล้วก็ ทำให้สำเร็จประโยชน์กันในวันนี้ ก็ต้องสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ได้เข้ามาถวายแรงกัน มาสร้างงานกันมาสรรสร้างคุณงามความดีกัน ขอบคุณกันหลายๆท่านที่พระอาจารย์บอกไปว่า เราขาดเหล็ก3นิ้ว24ตัว2นิ้ว50ตัว3นิ้วนี่ 1,070 บาท2นิ้ว530 บาท อิฐมวลเบาขาด1รถ ประมาณ 36,800 บาท อาจจะไม่พอแต่ว่าเราจะสั่งมา1รถในวันพรุ่งนี้ก่อน ร่วมบุญได้ก้อนละ100 บาทหรือบริจาคตามอัธยาศัย พี่น้องจากยโสธรได้ยินไหมกาฬสินธุ์ได้ยินหรือเปล่า ร้อยเอ็ดชัยภูมิ หรืออยู่ไกลๆโน่นพี่น้องก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันจันทบุรีก็มา ภาคใต้ก็มีภาคเหนือก็มา ภาคกลางก็มีก็ร่วมบุญร่วมกุศลกับพระอาจารย์ ร่วมสร้างบุญวาสนาบารมีกัน นี่คือเป็นหน้างานในวันนี้ เป็นตัวตัวเรียงตัวเรียงเบอร์เลย ครอบครัวของหนึ่งสมนึกสมศรีสุขก็ยังอยู่ครอบครัวพ่อประสิทธิ์ แม่ลิ้นทองก็ยังอยู่นะผาหนูก็ยังอยู่ถวายแรงอยู่เชิดใจทนก็ยังอยู่ ก็หลายๆคนยังอยู่ณที่นี้นะ ก็คงได้ทำการทำงานกันหลายส่วนหลายจุด ส่วนผู้มีงานอื่นๆก็ทำงานอื่นๆไป มีงานที่ต้องทำแบบรีบด่วนก็ต้องทำงานแบบรีบด่วนไป แต่ว่างานตรงนี้ จะว่ารีบด่วนไหมก็รีบด่วนเหมือนกัน แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปนะค่อยๆ สรรสร้างไปให้สำเร็จกันไป เอาล่ะเป็นบุญเป็นกุศลนี่เหมือนกับบอกเรื่องบุญเรื่องทานนั่นแหละ เป็นการทานกถาพูดเรื่องทานศีลกถาพูดเรื่องศีล สังฆกถาพูดเรื่องการสร้างมหาวิหารได้ไปสวรรค์ เป็นทางไปสู่สวรรค์เป็นทางไปสู่คุณงามความดี เป็นทาง ที่เราสร้างเป็นที่ประพฤติปฏิบัติ เป็นที่ บำเพ็ญบารมีของพวกเรา เป็นทางละกิเลสของพวกเรา เป็นทางไปสู่พระนิพพานได้เช่นเดียวกัน ขอให้พวกเราได้ทำบุญทำทานสรรสร้างคุณงามความดีกันไปเถอะ และเป็นสิ่งที่พวกเราได้สรรสร้างคุณงามความดีกัน วันนี้ก็มาต่อเนื่องไปอีกนะเมื่อวานนี้ได้งานเยอะวันนี้ก็คิดว่าจะไม่ด้อยไปกว่าเมื่อวานนั่นแหละนะวันนี้ก็ไม่ด้อยหรอก ก็ต้องได้งานเยอะๆเหมือนกับเมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน ก็เราดูผลงานกันในวันนี้นะก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะไปได้สักเท่าไหร่ เราก็สู้สุดตัวกันทุกคนนะ สู้สุดตัวกันทุกท่าน แต่ว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่และวันนี้ทางด้าน เรือนยอดของพรณรงค์จะเข้ามากันบ้างหรือไม่ หรือว่ามีโคบโตแต่วิเชียรหอวันอ้วนนี้มาแน่นอน ส่วน ช่างวุฒิศรีไพรมีงานศพของญาติไม่ได้มา แต่ว่าผู้อื่นจะมาได้บ้างไหมกำลังเตรียมการดูว่ามีใครบ้าง ที่จะเข้ามาเสริมมาเติมกำลังให้กับพวกเราที่จะได้ สรรสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ หน้างานของเราเป็นแบบนี้วันนี้อากาศเย็นอากาศหนาว ที่พูดนี้ไม่ได้พูดเล่น <laughs> พูดหัวนะพูดเรื่องจริงว่าอากาศเย็นอากาศหนาว หนาวด้วยเย็นด้วยนะในวันนี้ อากาศเย็นๆหนาวๆเลยแหละในวันนี้ แต่อย่างไรเสียหนาวเราก็ทำกลางคืนแล้วก็ทำกลางวันแล้วก็ทำ โน่นสมนึกสมศรีสุขแล้วว่าหนึ่งยก เรียกว่า วงเดือนขึ้นไปเพื่อจะตัดไม้ตัดอะไร ด้านบนๆแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรขวางทางที่เราก่อขึ้นไป ก็ต้องตัดออกแล้วก็ตั้งนั่งร้านขึ้นไป อีกนะ คือเวลาเราก่อขึ้นไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะก่อได้โดยตลอดนะก็ต้องมีอะไรขวางทางอยู่มันมีไม้ยูคาขวางกูกั้นอยู่ ก็ต้องถูกตัดออกนี่สมานเพียคันชามาแล้ว ต้อยเพียคันชาก็ต้องมาแล้วเช่นเดียวกันนะพระอาจารย์จะขึ้นไปดูหน้างานด้านบนหมานต้อยอยู่ไหนล่ะ ตัดเหล็กกันหรือยังอยู่ บอกต้อยว่าเหล็ก เมื่อวานต้นที่จะทำเสาที่เป็นต้นไม้จะอยู่ตรงกลางต้นเดียวนะส่วนซ้ายขวาจะเป็นไม้ไผ่นะแทนนะ ที่พระอาจารย์ชี้ต้นเมื่อวานนี้ไม่ใช่ให้ขยับต้นไม้เป็นตรงกลางนะ ส่วนซ้ายขวาเป็นไม้ไผ่ อันนี้คือหน้างานที่เราจะทำงานคุยกับสมานเพียคันธาเทพบุตรบุตรดาโรส สมัยสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้า10 กิโลคนนี้ปาดปูนตลอดเลย และยังอยู่กับเรายังอยู่กับพระมหาธินาถตลอดมา ด้วยความ ซื่อสัตย์ด้วยความดีงามสมานไม่พูดมาก <laughs> ไม่พูดมากด้วยไม่กินข้าวกลางวันด้วยเป็นคนที่ไม่กินข้าวกลางวันแปลกที่สุดเลยกินข้าวแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นกลางวันไม่กินข้าว เรียกว่าทำงานทั้งวันเขาก็ไม่กินข้าวนะเขาเป็นคนที่ไม่กินข้าวกลางวัน สมานนี่เป็นคนที่ประหยัดเรื่องอาหารที่สุดเลยเพราะว่าข้าวกลางวันเขาไม่กิน เขาทานตอนเช้าแล้วก็ไปทานตอนเย็นเลยอีกทีนึงนะ สมานเพียกันธาก็เป็นแบบนี้ของเขานะ เป็นเฉพาะตัวของเขา เอาละนี่หน้างานที่พระอาจารย์สั่งงานลูกศิษย์มาถวายงานกันแล้ว และเริ่มเข้ามากันแล้วถ้าตัดเสร็จ เหล็กเสร็จทางต้อยเพียคันธาตัดเสร็จทางโคสิตา เขาก็จะไปช่วยผูกช่วยมัด ขึ้นในด้านบนและช่างแดงก็จะขึ้นไปดู วันนี้พระอาจารย์ก็คุมงานเหมือนเดิม จ่ายงานว่าคนนั้นอยู่ต้นนี้คนนี้อยู่ต้นนั้น ต้นนี้มีกี่คนจะลากขึ้นไปช่วยขึ้นไป ต้นนั้นมีกี่คน จะชักลอกขึ้นไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ พระอาจารย์ก็ช่วยดูหน้างานตรงนี้ คอยบอกลูกศิษย์เป็นเครื่องอุ่นใจต่อกัน เป็นเครื่องช่วยกันทำให้สำเร็จนะ ในหน้างานนั้นๆอันนี้ตามภาพเลยนะ พ่อประสิทธิ์กำลังรื้อแบบ เรียกว่าแบบทับหลังด้านบนออกเพื่อจะก่ออิฐมวลเบาขึ้นไปต่อไปอีก วันนี้หน้างานก็เป็นแบบนี้และความสำเร็จก็จะได้เห็นกันนะภายในปีนี้แหละ กะว่า ปีหนึ่งให้สำเร็จมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ล่วงมา6 เดือนแล้วนะ ล่วงมา6 เดือนแล้วนี่ตกมาถึงเดือนมิถุนา เรียกว่าล่วงมา6 เดือนแล้วนี่เราทำงานจะก้าวเข้าสู่เดือนที่7แล้ว งานของเราจะต้องสำเร็จภายในปีนี้หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงแห่งความสำเร็จ ก็คิดว่าปีนี้จะทำให้สำเร็จนั่นแหละ แล้วก็จะสมโภชต้นปีหน้า ก็ต้องมาลองกำลังกันดูว่า มันจะเป็นไปอย่างที่พูด อย่างที่คิดไว้หรือเปล่าบางอย่างก็อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่พูดอย่างที่คิด โลกอนิจจังทำใจไว้เผื่อไว้หน่อยก็แล้วกันโรคระบาดก็เยอะอะไรก็แยะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนผันไปได้ทั้งนั้น แต่จิตศรัทธาที่ตั้งเอาไว้ด้วยความรักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รักวัดวาศาสนารักษาศีลรักษาธรรมของเราไปด้วยนี่ ก็ตั้งจิตใจไว้อย่างนี้นะเป็นสัจจะอธิษฐานไว้อย่างนี้ ก็อยากจะทำภายในปีเดียวให้สำเร็จมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็มาลองกันดูว่าลูกศิษย์จะมาช่วยกันทำให้สำเร็จได้บ้างหรือเปล่านะ อะไรทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาแต่ละคนทีละคนสองคน เร่เข้ามา <laughs> ทีละคนสองคน เขาเร่เข้าไปดูหนังดูละคร เราก็เร่เข้ามาสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานกันนะ เขาพูดไม่หยุดลิเกแหกปากร้องทั้งวันทั้งคืนจนสว่างมันก็ทำงานได้ร้องได้ ร้องเพลงหาเงินหากินเขาก็ร้องได้พระมหาธินาถก็พูดอยู่อย่างนี้ไม่หยุดเหมือนกัน เขาร้องลิเกก็ไม่หยุดไม่หย่อนพระมหาธินาถก็พูดไม่หยุดไม่หย่อนเชิญคนทำบุญทำทานสร้างมหาวิหาร พุทธปรินิพพานไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันไม่ยอมแพ้ลิเกหมอลำหรอก หมอลำก็โอ้ละนออยู่หมดมือ <laughs> หมดหมู่หมดคืน มันก็บ่เลิกกันเราก็ไม่เลิกเหมือนกันจนกว่าจะสำเร็จพูดอยู่เงี้ยไม่หยุดไม่ถอย จนกว่าจะสำเร็จเช่นเดียวกันนะนี่คือหน้างานที่ เราจะทำงานในวันนี้ ตามภาพเลยนะ ทุกคนมาแล้วแล้วก็ warm up ร่างกายสักนิดหนึ่งพระมหาธินาถเตะซ้ายเตะขวาแล้วเตะขาเตะแข้งเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาอยู่นี่ปีนไปปีนมาอยู่ทั้งวัน warm up ร่างกายสักนิดหนึ่งนะให้ร่างกายแข็งแรงมีเรี่ยวแรง เส้นจะได้ไม่ตึงเส้นจะได้ไม่ยึด สุขภาพดีต้านทานโควิดได้อีกด้วยนะ สุขภาพแข็งแรงจิตใจก็แข็งแกร่ง ดีที่สุดแล้วล่ะนะในวันนี้ก็จะทำงานกันต่อไปแบบนี้ นี่คือหน้างานและบุญกุศลที่เราจะได้ทำ และสิ่งที่เราจะสรรสร้างในวันนี้ ก็คิดว่า จะต้องได้เยอะไม่ใช่น้อยๆ โอ้โหด้านบนนู้น เสียงตัด ไม้ตัดอะไรกัน อย่างแรงเลยนะก็ต้อง ทำกันขึ้นไปไม่ใช่ง่ายๆนะ เตรียมที่จะดิ่งด้านบนก็ เรียกว่าต้องเอาไม้ยูคาที่ขวางทางออกก่อนที่จะดิ่งได้ โอ้โหหุ่น ลงมาแล้วทีละชิ้นทีละชิ้น <laughs> ตัวใครตัวมันเลยนะ ใครอยู่ด้านล่างก็ระมัดระวังเอา เพราะด้านบนเขาปาดยูคาปาดไม้ปาดหัวไม้ หัวไม้ที่มันโผล่มาต้องขวางนี้ต้องปาด มันขวางเส้นเชือกเส้นดิ่งของเขา อันนี้ปั่นแล้ว เครื่องปั่นปูนขอบคุณคุณสมานธรรมปูนขอบคุณคณะกุโยปุญญวัฒน์นะ เห็นไหมล่ะแต่ละคน มีศรัทธาทั้งนั้นเลยนะ หรือว่าอุปกรณ์แต่ละตัวแต่ละตัวสว่านขอบคุณ คุณ โยมลีลาคุณวนิชนะ สว่านอย่างนี้วงเดือนอย่างเงี้ย แต่ละตัวแต่ละชิ้นแต่ละอันก็ซื้อมาถวายกัน สร้างกันให้สำเร็จประโยชน์เกียงพวกเนี้ยนะ เกียงที่ก่อที่อะไรลูกศิษย์หาก็ซื้อเข้ามาอุปกรณ์อันนี้ก็คุณลีลาเหมือนกันเกียง ค้อนตีตะปูก็คุณตู่รัชดาวัน <laughs> รัตนศรีอันนั้นมันฝ่ายค้อนตีตะปูนะ มาแล้วมาแล้วนะคุณ โยมเหมยลูกศิษย์ลูกชายเจ้าบีนะ พ่อแม่ลูกเนี่ย เขาจะครัวบุญ Family เป็นครัวบุญครัวกุศลเลยนะ มาสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน หลานก่อนจะไปเรียนพิษณุโลกก็มาทำงานถวายแรงก่อน หลานบีจะไปเรียนพิษณุโลกโน่นนะสอบติดที่โน่น มาถวายแรงถวายงานเอาสิริมงคลได้ปลอดภัยปลอดภัยและสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงดี อันนี้สำคัญ หน้างาน แต่ละจุดละจุดเราก็เร่งกัน ข้างบนก็เร่งกัน อันนี้คือหน้างานที่ให้ได้เห็นกันนะว่าทำอะไรกันบ้าง จะได้เห็นความตื่นเต้นในการสร้างบุญบารมี สรรสร้างคุณงามความดี ตราบใดที่ลิเกยังไม่หยุดร้อง หมอรำยังไม่หยุดโอละหนอ พระมหาธิราชก็จะโอละหนออยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ชวนญาติโยมทำบุญทำกุศล สรรสร้างคุณงามความดีกันไม่หยุดไม่หย่อน อันนี้คือ สิ่งที่จะพึงทำในวันนี้สำเร็จประโยชน์สำเร็จผล ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่มาถวายงานถวายบุญสิทธมัทุสิทธมัทุสิทธมัทุอีดังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาดนเจตโซ ให้ทุกคนได้จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโดยทั่วกันนี่คืออัปเดตหน้างาน วันนี้7มิถุนายนภาคเช้า วันจันทร์ที่7มิถุนายนพุทธศักราช2564 ประวัติศาสตร์จารึกการสร้างมหาวิหารพุทธปริพานด้วยเรี่ยวแรงของบรรดาศิษย์ ที่มารวมพลังกันสร้างทุกวี่ทุกวันนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร